หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เราจะพาท่านมาสังเกต ผลจากการที่เราปลูกทุเรียนแบบเสริมราก เสริมรากสองรากอย่างนี้นะครับสำหรับทุเรียนต้นนี้ปลูกได้หนึ่งปีนะครับ อายุขณะนี้ก็หนึ่งปีหนึ่งเดือนนะครับ เราดำเนินการเสริมขาให้สองขา ทีนี้ข้อสังเกตที่เราอยากจะให้ เพื่อนๆได้สังเกตเห็นก็คือว่ากรณีที่เราเสริมขาให้เขาสองขานี่รวมกับขาเดิมแล้วจะเป็นสามขา เมื่อมีสามขาแล้วระบบรากของเขาจะมากกว่าปกติถึงสามเท่า ทีนี้ถ้าหากว่าระบบรากของเขามีมากกว่าปกติถึงสามเท่านั้น มันจะมีจุดเด่นตรงว่าเวลาเขาแตกยอดอ่อนแตกแขนงออกมานี่เขาจะแตกอ, ออกมาเป็นปริมาณที่ค่อนข้างที่จะมาก เห็นได้จากต้นนี้นะครับ เมื่อก่อนนั้นเขามีการแตกยอดอ่อนแล้วก็แตกแขนงออกมานี่เขาจะมีการแตกออกมามากกว่าปกติ ที่เห็นในขณะนี้คือยอดอ่อนและใบอ่อนของเขาเข้ามาสู่ระยะใบเพสลาดแล้วนะครับ ดูระยะใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เขาจะมีใบที่มากกว่า ข้อสันนิษฐานของเราก็คือว่าในเมื่อเขามีรากที่ปริมาณมากนะครับ เขาก็จะหาอาหารได้มาก แล้วเขาก็จะส่งเสริมส่งลำเลียงขึ้นมาสู่ข้างบนได้เยอะ เมื่อข้างบนได้เยอะอาหารเขาเยอะนี่การแตกแขนงการแตกยอดแต่ละครั้งนี่ จึงมีลักษณะที่ โดดเด่นกว่าประเภทเดี่ยวๆนะครับ เป็นข้อสังเกตที่เราสังเกตมาหลายรอบแล้วนะครับ นี่ขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของ ใบเป็นเพสลาด นี่ครับคือลักษณะที่เราดำเนินการเสริมขา สำหรับขาที่อยู่ซ้ายมือคือขานี้นะครับ เราดำเนินการเสริมเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบหกครับ ขณะนี้ก็สิงหาหกเจ็ดนะครับ ติดแล้วเรียบร้อย ส่วนขาที่สองนะครับ คือขานี้ ขานี้เราดำเนินการเสริมทีหลังนะครับ น่าจะเป็นช่วง หลังจาก เดือนธันวานะครับ เราทำการเสริมขาที่สอง คือการเสริมครั้งแรกนั้นเราทำการเสริมทีละขาด้วยอยากทำการทดลองดูว่า เสริมขาแรกนั้นเขาจะติดหรือไม่พอเขาเริ่มติดดีแล้วเราก็มาเสริมขาที่สองระยะในการเสริมขานะครับ ก็จะใช้เวลา สี่สิบห้า วันนะครับ ถึงจะติดสนิทกันแบบนี้ เมื่อติดแล้วเราก็ เอาเชือกออกนะครับ จะเห็นว่ามีรอยเชือกรัดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เช่นกัน ระยะห่างนะครับ ทีนี้ ระยะห่างจากต้นที่เราทำการเสริมขากับต้นหมอนทองเนี่ยก็จะทิ้งระยะห่างประมาณสักหนึ่งคืบนะครับ เพื่อที่จะเวลาเขา เสริมติดแล้วเขาจะมีลักษณะค้ำยันกันนะครับ เวลาลมพัดมาทางนี้ ตัวนั้นก็ค้ำยัน เวลาจะลมพัดมาฝั่งทางนี้ ตัวนี้ก็ค้ำยัน ทีนี้ถ้าหากว่าเราปล่อยไว้จนกระทั่งเขาโตอายุเขาได้สี่ปีห้าปีหรือสิบปีก็แล้วแต่ คิดว่าต้นที่เสริมขานั้นก็จะ เจริญเติบโตไปตามลำดับสูสีกันนะครับ นี่เป็นการทดลองที่เราทำการเสริมขาสองขานะครับ การเสริมขาในขณะนั้นต้นทุเรียนหมอนทองต้นนี้อายุ แปดเดือนนะครับ ตอนที่เราเสริม ขณะนี้ก็หนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ติดสนิทแล้วเรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นงานทดลองที่เราอยากจะนำเสนอผลสำเร็จหรือว่าผลที่การ ทดลองได้เป็นที่เห็นเชิงประจักษ์แล้วเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังแล้วก็เผื่อจะได้เป็นแนวทางหรือว่าเป็นทางเลือกในการที่เราจะ ปลูกทุเรียนแบบเสริมขาซึ่งมันก็เป็นทางเลือกและ ถือว่าเป็นการชอบส่วนบุคคลนะครับ ส่วนต้นพี่นั้นนะครับขณะนี้ ก็โตเต็มที่แล้วครับอายุก็เข้าปีที่หกแล้วเรียบร้อยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ